โอเคครับ สวัสดีครับ ผม Tearsly นะครับ ก็เดี๋ยวในคลิปวันนี้นะครับ เราก็จะเปลี่ยนบรรยากาศกันนะครับ จากเราเซียนทีวีนะครับ ลง map ยิงกันในตึกครับ รอบนี้ผมมาเปิดป่าเข้าสู่ธรรมชาติกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันซิว่าเซียนทีวีมาเจอ map ไร่ แปดสิบเค เนี่ยจะรอดหรือเปล่านะครับ ไปดู รอบนี้ก็ไปกัน สี่ คนนะครับ ก็เป็นปาร์ตี้เจ้าประจำนะครับ ก็มีน้องเบนซ์กับกายนะครับ แล้วก็อีกคนหนึ่งเป็นเพื่อนของเพื่อนอีกทีหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันซิว่าสี่นอนี้จะรอดสักกี่เกมนะครับ เห็นทุกอย่าง มึงจะตรงนี้แล้ววันนี้กูเป็นอะไรกับตรงนี้วะ ไอ้เหี้ยนี่รอบที่สามแล้วนะ
ไอ้เหี้ยปกติกูเล่นไม่เคยเจอหรอกแต่
ก็นี่รอบที่สามอะไรไอ้เหี้ย
ตอนกูพวกมึงกูกุญแจกันนะ
คอย
กุญแจกันนะจะมาเปิดไม่ไม่เคยเจอไอ้เหี้ย
อ่า let's go Peter
จะไปเหมือนเดิมครับ
ไม่มีกุญแจไม่มีอะไรนะ
ไอ้ถ้างั้นก็รีบไปบ้านกลางไป
บ้านกลางเหรอ
แบบ
นั้นนั้นนั้น
เออไปที่เดิม
ทางริม
นั้นไปเลยก็ได้นะกูคอม
ริมน้ำอ่ะ ริมน้ำอ่ะน่าจะไหลเข้าคลองมาแล้วมันยิง
โอเคเดี๋ยวกูออกก่อน ออก ออกด้านหน้าแล้ววิ่งตัดเข้าไปเดี๋ยวา นี่วิ่งทางเสี่ยงเลยกู
เฮ้ยระเบิดไหนวะ
เดีย คอกม้าคอกม้า
อืม
เอาดิ
ครับผม
เปลี่ยนแผนเปลี่ยน
อ้อมมา
ริม
แผนเปลี่ยนแผน
อ้อมหลังมา
อืม
อ้อมก็ได้แต่อย่าไป โป๊กับไอตีก็ได้ดีกว่าเนี่ย
ใช่ นั่นอ่ะ
เฮ้ยหน้าเราก็มีว่ะ
กัน
เดี๋ยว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 หน้าเราก็มี
หน้าหน้าเราก็มี
หน้าเราก็มีเคลียร์หน้าก่อนนะ ในในใน
ระวังโดนแซนด์วิช
บ้านกลาง ยิงอะไรวะใครยิงอะไร
หน้ากูน่าจะมีว่ะ หน้ากูเลย หน้ากูหน้ากูสี่สิบสี่สิบ
ก็เห็นแล้วมันวิ่งมันวิ่งกลับไปมันวิ่งกลับไปเต็นท์ขาว
อ๋อฮะ
มันวิ่งกลับไปเต็นท์ขาว
อุ้ยไอ้เหี้ยระเบิดโคตรแม่นเลย
ถอยถอยถอย
เอามึงเอามึงถอย
หันมารอต้องมารอต้องเข้ากลางเลยสกาย เข้ากลางจะเข้า
ปั๊มก่อนปั๊มก่อน หรือเราดันเราดันไปก่อนไหมเหี้ยนี่น่าจะตี้หนูเหมือนกันหมายถึงว่าตี้ไม่ใช่ตี้ไหนอะ
ไม่ต้องดันพี่เล่นยาก ดันกันสองคนอ่ะเล่นยาก
อ่าฮะเจอแล้วโอ้โห
อ่า ยากูไล่
อุ้ย กูโดนหลังจริงไอ้เหี้ย
อุ้ยอุ้ยโดนโดนโดนโอ้โหกูยิงแบบยิงแบบไม่โดนเหี้ยอะไรเลยอะกูถามจริงอย่าไปบอกเขานะอายไอ้เหี้ย
ตายตาย
ไอ้เหี้ยแล้วมันยิงกูได้ไงวะน่ะไอ้สัตว์
มันปีนมันปีนหินมันปีนหิน ขวากูอ่ะเบน ตรงสโมกกูเลยอุ้ย กูดันนะเบนซ์ ตายหนึ่ง
สวยสวย
ดันต่อดันต่อดันต่อ
ขวาเอ้ยซ้ายมือมาซ้ายมือมา
ครบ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  ตายสอง
ตายตาย
ไอ้เหี้ยดีโดนระเบิดเพื่อนไอ้สัตว์
ตาย
เออ
ตายสองตายสอง
เฮ้ยทางหกพันจะเข้า น่าจะหมดแล้ว
พี่ยิงตายตรงไหนบ้าง
ตรงตรงที่กูยืนอยู่กับหลัง กองฟาง
โอเคของผมบนหินกับใต้หิน
โอเคแล้วตี้นั้นเรายังไงเราจะเก็บของแล้วดันต่อหรือว่ายังไง
เออไม่เดี๋ยวพวกแกเก็บของเอารีเลยก็ได้
โอเค
ไม่ต้องเล่นหลังพี่อันตราย
นั่ง จะเมาะจะแมะเคียนี่เอเอ็นเหมือนกัน
เออ เออมันชอบมีนะเว้ยไอ้ที่ยิงยิงนี่กูคิดว่าหมดแล้วอะแม่งนอนอยู่ไอ้สัตว์
งูมันเลื้อยไอ้เหี้ยกุชชี่เบล
เพราะมันไม่เหมือนทีวีที่มึงเช็คตามมุมง่ายๆไอ้เหี้ยนี่แม่งพื้นใหญ่พื้นพื้นดินกว้างใหญ่สัตว์ไพศาล
ไอ้เหี้ยกูว่าโจทย์เราเริ่มมาละ โกยได้สัตว์ สามแสนก็ก็เท่านี้ก็ได้วะถือว่ามันยิงเอาสนุกอะ ปั๊มยาก่อนไอ้เบนซ์เก็บเสร็จยัง
อย่างอย่าง
โอเค I'm cover you bro นอนเก็บหน่อยวะ ริมบึง โอเคครับก็ไม่มีอะไรมากครับก็ยิงมาได้นิดเดียวนะสามแสน
ไม่เก็บแล้วออกมาวะเนี่ย
ไม่เก็บมา
ก็ถือว่าพอแบบ
ก็บอกเดินออกหลังกูก็ไม่กูก็ทิ้งเลยไม่เอาเฮียอะไรนั่นนะ
ค่ากระสุนเล็กน้อยนะครับแล้วก็คิดว่าคงไปออกกันเลยนะครับก็รีรอบใหม่ดีกว่านะครับรอบนี้ไม่เจอเซตใหญ่เลยนะครับ
อ๋อ จริงด้วย ไม่เหมือน
ไอ้เหี้ยแพ้ของสีเขียวไอ้สัตว์กู เห็นหญ้าเขียวจะเป็นลม
ได้นะ
เฮ้ย
ไม่ไม่แกแกเก็บไว้เลย
ใจบุญเกิน ถ้ามึงอยากทำบุญให้คนยากไร้กูนี่แหละคนยากไร้ไอ้เหี้ยเราออกไม่ได้เลยหรือยังไง
โอเคโอเค ออกได้
ทำไมกูออกไม่ได้อ่ะ
อ๋อเดี๋ยวอยู่ตรงนู้น
ไหน
โอ้โหไอ้เหี้ย
ออกทางนู้น
โอ้โห
ออกทางนู้น
ห่วยเดินกันเพลิน
มัน วิ่งไม่ได้ดูแมปเลย
มึงไม่ดูแมปเลยอะ
เออ
ไอ้
ไม่รู้อะ
ไม่ได้ดูแมปเลย
เพื่อนเพื่อนไหลไปไหนก็ไปนั่นน่ะ
เออไอ้เหี้ยเราที่มันเชื่อคนง่ายนะไอ้สัตว์
เดี๋ยว ถือ
เฮ้ยกูว่าเพื่อนกูตายไอ้บอสไอ้สัตว์หรือเปล่าไม่ใช่หรอ
หนีหนีเอาชีวิตรอด
บอสตาย
เฮ้ยมีตัวมาแล้ว โอ้ย
เฮ้ยมาจากไหนเนี่ย
เอ้ยเอ้ย
พี่มาแล้วพี่
ไอ้เหี้ยตีไหน ตีท็อปเซิร์ฟตีท็อปเซิร์ฟไอ้เหี้ย
สัตว์มันวิ่งขึ้นมาจากเกาะกลางยิงผมแต่
อุ้ยโอ้โห เหี้ยอะไรเดอะ
ลอย
เดอะแฟตหรอ
เขาเข้ามา
ตีท็อปเซิร์ฟ ไอ้เหี้ยมัวแต่เสียเวลาเคลียร์บอทไอ้สัตว์
เฮียมึงโหดเกิน
ไม่เว้ยถ้าเกิดเราได้แคมป์นะเว้ยไอ้สัตว์ไม่ติดเหี้ยอืมอืม
โอ้โห
หวยกูสัตว์กดตั้งเข้ามา
ไอ้เฮียปืนมึงรัวเกิน โอ้โห เมื่อกี้เหมือนจะเจอของดีพื้นที่ไร่นะครับ แม่งซัดผมอย่างรัวเลยนะครับ ยังไม่ทันสวนเลยแม่งเอาผมตายนะฮะ ก็รอบนี้เอาบ้างนะฮะ เห็นเขาเล่นกันบ่อยนะครับ ไหนขอลองสักหน่อยซิว่าปืนนี้มันจะดีแค่ไหนนะฮะ
ไม่ทันหรอกสุดท้ายเราก็จะไปจบอยู่ที่แถวสามชั้น แล้วก็ค่อยๆดันเข้า
เออ มาเว้ยหัวบานรอบนี้ ยิงยิงให้บานเลย เราเป็นผู้ชมที่ดี เราจะนั่งรออย่างเดียว
เงียบเลยเฮียแม่งเงียบ เงียบพี่หาย
งั้นผมไป survey ให้
ไปแล้วหน่วยสำรวจ แหวน
อย่าให้บอดยิงนะ
อุ้ย กูว่ายิง
ผมมันยิงอยู่แล้ว มันยิงอยู่แล้ว เอ้า
อุ้ย
เข้ามาไม่มีใช่ไหม
ไม่รู้อะ
ไม่น่ามี
ไม่
มาไม่เล่น
โอ้
จะรอรอมันได้
ตาย เฮีย
เกือบ
เฮียเฮียมีมีผมยิงตายไปแล้วข้างบนตัว สัตว์ตกใจเลยแม่งผีกรอ มาเงียบๆเลย
ตกว่าดิ เฮ้ยโคตรโคตรโคตร
เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
ตาย
รีเฟกวัยรุ่นนะ
ไอ้ ใส่ไหน
ไนท์เหรอ
เปล่ามันมันไม่ใช่ไหนกูอะใส่ไหนกูเลยเห็น
อ๋อ อ๋อไอ้เหี้ยกูแม่งก็หูไม่ค่อยดี ไอ้เหี้ย ว่า แม่งเอเจ
ใช่เพราะมันต่ำ
กูขอเช็คหน่อยแล้วกันนะ เออจริงด้วย โหมาดิ อวกงอวกาศเซตเจ็ดอะไรมาเหอะไอสัตว์ เจอกัน น้องเปล่า ภัยพิบัติระดับมร
ไม่เกี่ยวอะไร
อาร์ พี จี เจ็ดนี่ไงได้มาไล่ไอ้เหี้ย อย่ายิงตัวเองพอ โอเค น้องชาย ขออนุญาตยืมเลย ยุทธศาสตร์ยิ่งใหญ่ ความตั้งใจเด็ดเดี่ยว ความจุหนึ่งนัด คือเราสามารถกดยิงโดยที่ไม่ซูมได้ปะ
ไม่ได้
เหรอ
หรือได้วะ
ไอ้เหี้ย
กูไม่กูไม่เคยลองเหมือนกัน
ไอ้เบนซ์มึงอยากลองไหมยิงอัดตัวเอง
เฮ้ย
เงียบ
airdrop วิววิว airdrop หน้าเราเลย
เหรอโอ้โห แต่กูไปตายอย่างเงี้ย หลอกกูไปตายไหมเนี่ย
โอ้หน้าเราแค่นี้เองไอ้เหี้ย
กูโจ้ เนี่ยกูเจอนะไอสัตว์ กูจะเอา อาร์ พี จี ยิง อ่ะเดี๋ยวกูบินโดรนหาเหยื่อไอ้เหี้ย มาดิ
โดนด้วย
อาจจะมีก็ได้กล่องนี้ ถ้ามีบอกเลยก็สวยอะเดี๋ยวมึงเจอผู้เชี่ยวชาญด้านการบิน
อย่าบอกนี่ไงอย่าบอก
มาละ มากูจะเดินกูจะ observe ตรงกลางก่อนเลย กูสว อาร์ พี จี ไว้ดีกว่าเกิดเหี้ยอะไรขึ้นกูยิงใส่ตัวเองแค่นั้นแหละไอ้เหี้ย ไป cover กูด้วย ไหนขอดูตัวเองหน่อยดิ โอเค let's go brother
เดี๋ยวมันต้องมีคนมาแน่ตัว
เฮ้ยตรงเกาะกลางเหมือนจะมีตัวว่ะยืนยืนชิดรั้วอยู่ กูหลบหลังอันเนี่ย โอเคเดี๋ยวกูมาให้กูเจอตรงนี้ แถวนี้เอ่อไหนวะ น่าจะชิดแถวเนี้ยแหละมันรั้วแถวเนี้ยเออระวังสักรั้วหนึ่ง หายไปแล้วว่ะหลังรั้วว่ะมึง หลังรั้วหลังรั้ว ตรงทางขึ้นบันไดมึงรั้วทางขึ้นบันได เหมือนจะมีสองตัว หลังต้นไม้ ขออนุญาต วิ่งข้ามมาแล้ววิ่งข้ามเกาะกลางมาแล้วกำลังมา เฮ้ยคนคนคนมาคอกม้ามาคอกมาคอกมาคอกเข้าคอกมาไปแล้วเข้าคอกมาไปแล้ว บ้านเล็กบ้านเล็กคอกม้า มาแล้วกุชชี่เบล งูมันเลื้อยเข้ามาอยู่ที่เอว โอเคโดนเลยที่ บินเข้าข้างในก่อน ด้านในด้านในด้านในเซ็ตหนูท่อ อยู่ด้านชั้นบนชั้นสอง
ชั้นหนึ่งอ่ะ
ชั้นสองชั้นสอง เจอไม่รู้ชั้นไม่รู้ชั้นหนึ่งมีไหมนะ โอเค เดี๋ยวขอเช็คก่อน โหลดก่อน แป๊บนึงนะ กูว่าตายแล้วมั้งไอ้เหี้ย คุณไม่สามารถคุณไม่สามารถใช้สิ่งนี้โอ้อย่าบอกนะกูยิงอ่ะโดนตัวเอง
มี
ไปแล้วเราลุยเลยดีกว่า กูว่าตายเฮ้ยไอ้เหี้ย ไม่ตายจะว่าไงอะไรสัตว์อ๋อยังอยู่ด้านบน เดี๋ยวกูระเบิดเน็ตเข้าไป อุ้ย อุ้ยล่างล่างมี ล้มหนึ่ง ตาย ระเบิด
ลงล่างลงล่าง สวยโบ
ตาย
โซเซต เป็นไงโหทีสาม ไม่อะไรเก็บมาก่อน ใช้ไม่ได้แล้วโดนพังไอ้เหี้ยต้องไปหาโดนใหม่ อืมกูมี dog tag อันหนึ่งไอเบนน่าจะมีอันหนึ่ง น่าจะรีออกได้อยู่ อ๋อกูว่าโดนตัวเองตายว่ะกูเคยเห็นคลิป เฮ้ยอันนี้คนนะนี่ กูจะไปรออยู่ตรงท่อเฮียแล้วกูก็จะบันไซ รีเลยก็ได้ไหมไอ้เหี้ยไม่มีอะไรแล้วนี่
ของน่าจะหมดละ
เออ
หนูอยู่แถวโมม
ไม่รู้ละใครมัน อุ๊ยอุ๊ยเกือบตายไอ้เหี้ย เอาหลังกูเอาไอ้เหี้ยทำไมมันขึ้นยิงด้านหน้ากูอะ what the fuck ไม่ใช่นั้นบอท อ๋อตายปะเออสวยเพื่อนรัก
ตาย
ไอ้เหี้ยกูเมื่อกี้
อีกเพื่อนกูเหรออีดอก
มัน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 ขึ้นมันขึ้นแบบฮิตฮิตแบบว่าขึ้นชี้ด้านบนกูนึกว่าโดนยิงจากด้านหน้ากูน่าจะเหยียบตัวมันพอดีมั้งไอ้สัตว์ดูทรงละ ออกมานอนอยู่แล้วกูไม่เห็นโอ้โหเหี้ยตาบอดจัด นี่ครับวิ่งมาครับ อืม <laughs> หาไม่เจอไอ้สัตว์เรียบร้อย
เพื่อน
ตายเหี้ยกู
ผมไม่รู้ว่าพวกคุณ
ห้อง
เห็นกันไหมนะครับ
Let's go
แต่ผมไม่เห็นนะฮะ
เฮียตัวไหนสามคน
ก็เรียบร้อยครับ ก็โดนยิงฟรีไปฮะ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ถือว่าเป็นบทเรียนไป แล้วก็ครั้งนี้ครับ
เรียน
อยากลองเล่น snipe ครับ เห็นเพื่อนหยิบมาเล่นกันนะครับ ดูมันน่าจะยิงดูยิงได้เยอะกว่าปืนที่ผมเล่นปกติฮะ ก็เลยลองสักหน่อยนะฮะแล้ววันนี้เดี๋ยวให้เพื่อนนำเกมให้นะครับ
ตาท้ายนะ
เป็นไงเดี๋ยวไปดูกัน
เออ
ตาท้ายกันหมดอ่ะกูจะไปเล่นกับไอ้เพื่อนต่อ
เราเล่นยังไงรับเหรอ
ก็คงต้องเป็นอย่างนั้นก็รอห้านาทีอ่ะกูถ้าเกิดตามสูตรกูนะรอสักห้านาทีอ่ะแล้วค่อยเดิน
โอเค
น่าจะเปิดเปิด
สายกูมาสายกูมาสายกูมา มีเสียง
คนเหรอ
มั้งไม่รู้ว่ามีเสียงขึ้นอ่ะ
อ๋อบอดน่าจะบอดปะหลักบ้านอ่ะ
ไม่ไม่ไม่ชัวร์ไม่ชัวร์กูไม่ค่อยเล่นดาบนี้กูไม่รู้อ่ะ
ก็คิดว่าคงเป็นบอทนะครับ
ก็มีบอด
เพราะว่าผมไม่รู้นะครับว่าด่านนี้บอทเกิดจุดไหนอะไรยังไงนะครับ ผมปกติอยู่ทีวีนะครับ อันนี้เปิดหูเปิดตาไล่ครั้งแรกครับ ก็จะเกิดอาการโลกๆลนๆหน่อยนะฮะ
ไอ้กายมึงเดินเร็วจังวะ ไอ้เหี้ยนี่ผู้เชี่ยวชาญผู้เชี่ยวชาญด้านการเดิน ถ้ามึงเริ่มวิ่งกันอะไรบอกกูนะกูยังเดินมางอกไม่แงกมางอกไม่แงกอยู่ แบบไปต้องเก็บเสียงเลยนะเดินย่องนั่งย่องแบบไปต้องเก็บเสียงนะ
จะ
กูไม่ได้ยินเหี้ยอะไรเลย เสียงด้านหน้าตรงป้อมปืนใหญ่ ไกล
เข้าใจแล้วมันมัน
ๆแต่หาไม่เจอว่ะ เหมือนเจอละ ตายหนึ่ง ด้านล่างเดี๋ยวกู mark ตรงรถหน้านี้ ไม่รู้ว่าไนท์หรือคนอะไรไม่รู้นะ กู ยิงแล้วศพมันหายเลย มันยิงกันแถวไอเนี่ยคอกมาเล็กอะคอกเล็กอะ ถ้าเห็นจากลายลายที่มันพีคไปนะ
วิ่งไปขึ้นสะพานเป็ด
นี่เสียนะความรู้สึกที่ได้อาสนัยยิงคน มันช่างสะใจเหลือเกิน แต่เมื่อกี้โชคดีเพราะว่าแม่งเห็นลายปืนไอ้เหี้ยลายเส้นกระสุนปืนเลยเล็งทัน
ที่
Mosin bot เหรอ Mosin คน
โอ้ยเชี่ยมันอยู่ด้านล่างปืนใหญ่
อ่าฮะ
แถวๆเนี้ย สองตัว
เว้นตาย
ไหน
ทันถอยก่อนแล้วกัน
ไหนไหนไหน ไหนสองตัวนะ
เอาจริงๆจังหวะนี้ผมไม่ควรยืนพีอย่างนี้นะครับ
อ่าฮะ
เพราะว่าเมื่อกี้เพื่อนผมตายนะฮะ แล้วก็มุมที่ผมยิงศัตรูตายเนี่ย เขาน่าจะรู้ผมอยู่ตรงนี้นะครับ แต่ผมก็ยังดันทุลังครับ ส่องต่อไปนะครับ
มันยิงจากไหนวะ
มันก็เลยเกิดผลกรรมอย่างนี้ฮะ
อุ้ย เรียบร้อยแม่งสวนเข้าหน้ากู ไอ้เหี้ยตายห่าเลยนี่ กูรู้แล้วว่ามึงเล่นยังไง ถ้ามันวิ่งยังไงเราจะได้ยินเสียงวิ่งก่อนแล้วมึงค่อยกดเดินใช่ไหม
จะ
โอเคกูเข้าใจละ เออแถวนั้นแหละแถวนั้นแหละที่กูโดนยิงอ่ะน่าจะ แถวหน้ารถแถวนั้นนะ โดนแม่งสาดลูกปืนขึ้นมาเฮ้ยหน้า โอ้น่ากลัว เลเซอร์แม่งเล็งมาเลย โอ้โห
โอ้แม่งอยู่พอดี
เชี่ย reflex เร็วจัด
มันเดินขึ้นมาอีกหน่อย
แม่งเช็คเลยเช็คระบบ ไนท์เยเดล แล้วกูยิงตัวที่ใส่ไหนตายไว้เนี่ย
แสดงว่ามันมีคนนอนเก็บของ
ดูดิอ๋อไม่ยิง
น่าจะใช่มั้ง
กูยิงหนูท่อไอ้เหี้ยเรียบร้อยจบไอ้สัตว์ ไม่ work โอเคครับ เป็นยังไงบ้างครับ ก็เรียกว่าเอ่อพอดีเพื่อนชวนมาเล่นไร่เนาะก็เลยลองเล่นดูนะครับ ก็ก็อย่างที่เห็นครับสภาพก็เล่นได้บ้างมาได้บ้างนะครับ ก็อยู่ในซอกตึกมานานนะมาเจอหญ้าสีเขียวแล้วก็เป็นลมง่ายนะครับ แพ้หญ้านะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบนะครับ ก็อยากฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์กำลังใจนะครับ ที่อ่า request คลิปกันมานะครับ ก็เห็นแล้วชื่นใจครับเดี๋ยวพยายามกลับมาทำคลิปบ่อยๆนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ